แนะนำการคืนค่าโรงงานสำหรับจอรุ่น ที ห้า นะครับ หรือหน้าตาที่เป็นแบบนี้นะครับ อันดับแรกนะครับให้เลือกไปที่ ใบสมัครนะครับ แล้วก็เลือกการตั้งค่ารถนะครับ แล้วก็ เลือกมาตรงนี้การตั้งค่าโรงงานนะครับ การตั้งค่าโรงงาน จะมีตรงนี้จะเป็นคำว่า Restore โรงงานนะครับ กดลบทุกอย่าง รหัส หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็กดกำหนดนะครับ รอสักครู่ตัวจอจะ คืนค่าโรงงานนะครับ สำหรับจอที่มีอาการ Hang Error ไม่สามารถแก้ปัญหาด้วยวิธีอื่นได้ให้ลองตามตามวิธีนี้ดูนะครับ รอสักพักจอจะติดขึ้นมาแล้วก็ กลับเป็นค่าโรงงานนะครับ แล้วก็เราก็ต้องตั้งภาษาไทย ตั้งคีย์บอร์ด ตั้งอะไรใหม่นะครับ ส่วนการตั้งค่าอื่นๆ สอบถามเข้ามาได้ครับ